นะเอาละอ่านของคุณก็แล้วกัน เดี๋ยวก็4 5 7 8นะ4 5 7 8ในพวกเราก็ชัดเจนนะ ของโพธิปักขิยธรรมนะ4 5 7 8โพธิปักขิยธรรมหมวดแรก3นะสติปัฏฐาน4สมปัฏฐาน4อิทธิบาท4นี่หมวด4นะอินทรีย์5พละ5อีกหมวดหนึ่ง อินทรีย์ก็5พละก็5 2เรียกว่า4 5แล้ว แล้วก็โพชฌงค์7มรรคองค์8ก็จำได้ว่าอันนี้มันเรียงกันเลย นะมาสติปัฏฐาน4สมปัฏฐาน4อิทธิบาท4นี่เรียงกันเลยหมวด4หมวด5อินทรีย์5พละ5หมวด2หมวด3ตัว3ต่อไปก็โพชฌงค์7แล้วก็8มรรคองค์8อย่างเงี้ยเป็นต้นตัวเลขนี้ก็จำได้ง่ายแล้วก็รู้อะไรเรียงไว้ก็ใช้ศึกษาเป็นประโยชน์ นะ เดี๋ยวก็7เดี๋ยวก็8เดี๋ยวก็9เดี๋ยวก็10นะ ก็คุณไม่ใช้ยังไง คุณก็ใช้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก็2เดี๋ยวก็3เดี๋ยวก็6อ้าวเลขคี่เลขคู่ก็ต้องใช้แต่แล้วแค่คู่คี่ต่างกันนะ มีนัยยะสำคัญของมันด้วยนะ ลูกคี่ก็เลขคู่ก็เลขคี่เนี่ย ดูไปแล้ว ครบตัวเลข10หลักพอดีใช่ด้วย1 ถึง 0เนี่ยก็10หลักใช่ด้วย นะเป็นกลุ่มแรกเลย1 ถึง 0เนี่ย ถ้าเรียกว่ากัปหนึ่งได้1 ถึง 0นี่กัปหนึ่งเรียกว่าทศกัป ถ้าไปทำเหมือน พวกพระใบ้หวยคงมีลูกศิษย์ลูกหาขึ้นกันตรึมเป็นแน่ ก็คุณคิดไปสิคุณไปทางโน้นอ่ะ คุณก็แวะไปทางหวยทางอะไรคุณคิดต่ำไปก็เรื่องของคุณพวกอาตมาไม่เอาหรอกคืออย่ามันดึงเสียให้ยาก นะ4 5 7 8ก็หมวดโพธิปักขิยธรรม37 7ก็คือพุทธพจน์7โชโพชฌงค์7สัพปริส7สัพปริธรรม7ในวงเล็บเกิดปีจอเดือน7ปี77ก็ถูกอีก อาตมาก็เกิดเดือน7พ.ศ. 77ก็ถูกนี่ อาตมา สูงกว่านั้นอาตมานี่เกิดวัน-7เพราะอาตมาเกิดวันอังคาร วันอังคาร3ใช่ไหม-10มันก็7ใช่ไหมเห็นไหมคุณรู้เปล่า คุณก็ไม่รู้เห็นไหม 8ก็คือโพธิสัตว์9ระดับเอ้ยก็9ก็คือโพธิสัตว์9ระดับวงเล็บอันนี้มโนเอาเอง ไม่เองหรอก ให้อาตมามโนเอาเองก็เป็นพยัญชนะที่บอกสัจจะความจริงถูกต้องด้วย ผู้ที่ศึกษาแล้วเรียนตามที่อาตมาพูดว่าโพธิสัตว์9ระดับในโพธิสัตว์8ระดับระดับ9ก็เป็นพระพุทธเจ้าเลยเนี่ย ให้ได้เถอะ รับรองเลยเป็นพระโพธิสัตว์ ไปเร็วๆๆเหมือนอาตมานี่มาเนี่ยหรือพระอรหันต์ก็ตาม ได้เพราะโพธิสัตว์7ระดับนี้มีทั้งโสดา1สกิทา2อนาคา3อรหันต์4ใช่ไหมมีหมด มีลำดับทั้งนั้นนะ อนุโพธิสัตว์5อนิยตโพธิสัตว์6นิยตโพธิสัตว์7มหาโพธิสัตว์8 9ก็พระพุทธเจ้าเลย นะพระพุทธเจ้าก็มี2มีปัจเจกกับพระพุทธเจ้าปัจเจกสัมมาสัมพุทธะนะเป็นสยัมภูด้วยกันทั้งคู่ แต่ พระสยัมภู พระพุทธเจ้าปัจเจก ท่านไม่ประกาศศาสนาของท่านในโลกมนุษย์เลยแล้วท่านก็ปรินิพพานเป็นปริโยสารไป อย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่อาตมาบอกได้และก็มั่นใจด้วยเพราะว่าอาตมานี่มีแผนผังพวกนี้เพราะอาตมาเป็นโพธิสัตว์ ระดับ7มีแผนผังพวกนี้แล้วเพราะอาตมาเข้าสอบเข้านิยตโพธิสัตว์สอบเข้ารอบสุดท้ายแล้วของมหาลัยพระพุทธเจ้า สอบได้แล้วเป็น ระดับ7เนี่ยแล้วก็ทำงานมาไม่น้อย ทำงานมาหลายชาติแล้ว โพธิสัตว์ระดับ7เนี่ย หลายชาติแล้ว ชาตินี้จึงเป็นชาติประกาศต่อโลกที่เป็นสยังอภิญญา สะสมความเป็นโพธิสัตว์7มาเนี่ยพอมาประกาศ ตรงนี้ก็ถึงเวลาวาระที่จะต้อง กอบกู้ศาสนาด้วยซึ่งมีภาระไม่ใช่น้อย พูดไปแล้วเดี๋ยวก็จะหาว่าอาตมายกย่องตัวเองพูดเอา เด่นเอาโก้ซึ่งบางทีอาตมาก็รู้สึกน้ำเหนียวเหมือนกันไม่อยากจะพูดไปแล้วมันก็จะยกย่องตัวเองมากเกินไปนะที่จริงไม่มากเกินไปหรอกยังไม่ได้พูดเต็มเลยซ้ำไปก็พูด เดี๋ยวก็หมั่นไส้อีกแล้ว อ้าวต่อนิดหน่อย นะ10ก็คือสมาธิฐิ10นะว่านั้นนะความรัก10มิติความรัก10มิตินี่ก็เหมือนกันอาตมาเขียนเองเลย ความรัก10มิติเนี่ยเขียนเองแล้วใช้ได้ด้วยขอยืนยันว่าใช้ได้ ไม่มีใครพูดไว้หรอก เพราะอาตมาต้องชื่อรักแล้วก็ต้องมาเขียนอันนี้ นะอาตมานะชื่อรักมาก่อนที่จะ มา
บรรยาย
บรรยายมาเขียนความรัก10มิตินะ เป็นสมณะ ชื่อรักมาก่อนเป็นอันนี้นะ เปลี่ยนจากมงคลมาเป็นรักเนี่ย ก่อนจะมาบวชแล้วก็ค่อยมาบรรยายอันนี้มาบรรยายเมื่อบวชแล้วปี17นี่เริ่มบวชเริ่มบรรยายปี17ได้ไงเนี่ย สองกัน แรกเลยแล้วมาเขียนทีหลังอีกเขียน บันทึกอีกทีหลังเขียนให้มันกระชับ ไอ้นี่บรรยายอ่ะสองกันเขาก็เอาสองกันนี่มารวมกันถอดเทปมาแล้วก็มารวมเป็นความรักสี่มิติเยอะพิมพ์ต้องไม่รู้เป็นสิบสิบครั้ง แล้วก็อาตมามาเขียนใหม่อีกทีหนึ่งให้มันสั้นกระทัดรัดเข้ามาเป็นเล่มใหม่ความรักสี่มิติใหม่อีกเล่มหนึ่งซึ่งก็อ่านได้ทั้งสองแบบนะมันก็ได้รู้กันคนละอย่างแต่ก็เนื้อหาอันเดียวกัน นะ สองก็คือธรรมะสองหรือเทวธรรมมาไอ้นี่ก็ยิ่งใหญ่สองเนี่ยเทวะเนี่ย นะ วงเล็บเปิด อ่านเทวธรรมมาไม่ใช่ อ่านทเวอ่านทเวธรรมมาไม่ใช่เทวธรรมมานะจ๊ะนั่นเก่งซะด้วยขอบคุณ อาตมาไม่เก่งเรื่องพยัญชนะเรื่องไวยากรณ์อะไรไม่เก่งเพราะอาตมาไม่ได้ไปร่ำไปเรียนและไม่ได้เสียเวลากับอันนั้น นะอันนี้อาตมายอมรับมาแต่ไหนแล้วล่ะ สามก็คือไตรสิกขาสามอปัณณกธรรมสามก็ดีนี่ก็รู้ทั้งนั้นหกก็คือสารณีธรรมหกแล้วบอกตอนนี้ขึ้นศาลก็มีแต่เลขหกก็ใช่อะสิไม่ได้มุกนี่ ก็เรื่องจริงเอามาพูดนะ จำได้หมดรู้ข้อมูลหมดเลยนะโอ้โห โอ้โหยอดเยี่ยมเลย ส่วนสองพญาธรรมิกราชนะมาอีกแล้วส่วนสองพญาธรรมิกราชนั้นฤาษีลิงดำเป็นผู้เล่าเรื่องนะบอกว่าฤาษีลิงดำเล่าเรื่อง มีเอ่ยถึงพระเจ้าตะวันอธิราชกับพระเจ้าเดือนเด่นฟ้าเท็จจริงอย่างไรก็ไปค้นไปพิสูจน์กันเอาเองนะจ๊ะ อาตมาก็รู้แต่อาตมาไม่พูด